มีไหมแบบว่านักโทษมาพี่ ช่วยผมหน่อยเดี๋ยวผมคือมาติดสินบนพี่อะ
ถ้าถามว่าแพะมีไหมบางคนเนี่ยเป็นมือปืนรับจ้างคดีที่ผมถูกประหารคดีนี้ผมไม่ได้ทำไอ้คนทำอะไรเนี่ยมันติดอยู่แดนสอง
มีนักโทษประหารที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเห็นบอกว่าชื่อกิ่งแก้ว
วันประหารถูกยิงลงไปแล้วไม่ตายก็เราไม่ผิดอีกเจ้าที่พี่เลี้ยงไปบีบคอเพื่อให้ตาย
อยากรู้ว่านักโทษประหารคนไหนยิงไม่เข้าไหม
โจรสลัดคนนี้ก่อนจะเข้าหลักขออนุญาตเคี้ยวหมากพอไม่ใช่คาดเดียวไกลเสียงแชะปืนยิงไม่ออกอ่ะ
เคยเห็นผีนักโทษไหมครับ
ผีกิ่งแก้วเนี่ยถึงกับว่าเห็นผีชะโงกหน้าออกมาจากประตูผี
ในการที่เป็นพี่เลี้ยงนะฮะนักโทษประหาร30กว่าคนเนี่ยมีเหตุการณ์ไหนที่อยากจะเล่าให้ฟังไหมพี่ที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้ว
ถ้าถามว่าแพะมีไหมบางคนเนี่ยเป็นมือปืนรับจ้างบอกคดีที่ผมถูกประหารคดีนี้ผมไม่ได้ทำไอ้คนทำอะไรเนี่ยมันติดอยู่แดนสองแต่มันรูปร่างใกล้เคียงผม แต่ว่าพอเสร็จพยานเนี่ยก่อนจะไปชี้ตัวตำรวจ ได้ให้ดูรูปก่อนเงี้ยว่าชี้มันไงก็ถูก
อันนี้ก็เชื่อได้ไหมพี่
ก็เป็นไปได้เพราะว่าอย่างเราทุกคนเนี่ย นั่งอยู่กินข้าวอยู่หรือคุยกันอยู่
ครับ
มีปืนเข้ามายิงรถยิงผมตูมเนี่ยผมตกไปเนี่ยคุณหนุ่มจะนั่งเจ้าหน้าเขาไหมว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
ครับ ก็อาจจะไม่ได้สังเกตขนาดนั้นแต่ว่าก็
พุ่งตัว
ใช่ใช่อาจจะเห็นแค่แวบหนึ่ง
แป๊บนึง
ความเพราะนั้นความทรงจำ
แล้วอีก6 เดือนตำรวจจับได้หรืออีก1
มัน
ปีจับได้
ฮะ
จะจำได้ไหม
ก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดนะมีโอกาสที่จะผิดพลาดฮะ
ครับผม ครับผม แต่ถามเขาเป็นแพ้ไหมเขาไม่แพ้เขาก็ทำมาเพราะฉะนั้นผมทำคดีอื่น ก็มาโดนประหารคดีนี้มันก็ผมก็เฉยๆเพราะ
เพราะผมก็ฆ่าคนมา
ฆ่าคนหนึ่งแล้วก็คดีอื่นที่ตัดสินถูกก็มีแต่ยังไม่เด็ดขาดเขาโดนทั้งหมดหลายประหารไงแต่ตอนคดีที่
ครับ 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 ครับ
จูนเก้าตกเนี่ยเป็นคดีที่เขาไม่ทำเขาบอกงี้นะแต่คดีที่ตัดสินประหารแต่ยังไม่เด็ดขาดเนี่ยเขาทำ
ครับ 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 ครับ
ส่วนไอ้คนที่ติดแดนสองเนี่ยก็ไปกระติดคดีของเขา
ครับ
ที่ <laughs> แลกกัน
ก็แลกคดีกันว่างั้นเออ
แต่ว่าแค่นั้นแค่โทษตลอด
เออเออ
แค่โทษตลอดจำหุ่นเดียวกัน
พี่ยุทธครับ มีนักโทษประหารที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเห็นบอกว่าชื่อกิ่งแก้ว
กิ่งแก้วเนี่ยข้อมูลที่คนไปพูดอ่ะผิดพลาดตั้งแต่การลักษณะคดี
ครับ
แล้วก็มาวันประหาร
แกโทษอะไรพี่ทำไมถึงต้องโดนประหาร
จับเด็กเอาเด็กของที่ตัวเองเป็นพี่เลี้ยงอ่ะ ไปให้ผัวเรียกค่าไถ่
โอ้โห
แล้วเสร็จแล้วพอไม่ได้เงินตามที่ตกลงจริงๆเขาก็จะจ่ายนั่นแหละนัดหมายให้โยนเงินถุงเงินเนี่ยลงในจุดที่ปักธง
อ๋อครับ
แต่ธงที่ปักไว้เนี่ยเพราะว่ารถไฟวิ่งผ่านมันมองไม่ทันที่ก็ไม่เห็นก็เลยไม่โยน
ก็เข้าใจว่าไม่ให้เงิน
ไม่ให้เงินก็เลย
ก็เลยฆ่าเด็ก
ครับผม
โอ้โหโหดร้ายเนาะ
ครับผม
แล้วสุดท้ายเนี่ยคดีนี้ที่พอถูกประหารชีวิตเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับพี่ที่ไม่เหมือนคนอื่น
คือวันประหารที่เขาไปพูดกันว่าร้องว่าฉันไม่ผิดไม่ผิดถูกยิงลงไปแล้วไม่ตายก็ร้องไม่ผิดอีกเจ้าที่พี่เลี้ยงไปบีบคอเพื่อให้ตาย
โอ้
พอบีบคอเสร็จไม่ตายก็ต้องเอาขึ้นมายิงอีกจริงๆแล้วอ่ะที่รุ่นพี่เขาเล่าให้ฟังนะเขาคิดว่าตายมันนิ่งไปแล้วอ่ะก็ดูแล้วว่าแพทย์ดูก็ว่าตายก็เอาลงมาเพราะคนว่าพงกหัวว่าไม่ร้องว่าฉันไม่ผิดเขาร้องหาหมอร้องแผ่วๆแบบแผ่วๆนะแผ่วๆแปลว่า
ครับ อ๋อ พาไปหาหมอหน่อยอย่างเงี้ยนะ
หาหมอ หาหมอสองสามคำไม่ได้ไม่พูดอะไรมาก
ครับ ครับ
ถ้าคนอยู่ข้างนอกก็แทบไม่ได้ยิน
ห่างเท่าไหร่พี่ระยะการยิงเนี่ยจากนักโทษมาปืนเนี่ย
ประมาณ3 เมตรครึ่ง4 เมตรอะ
3 เมตรครึ่ง4 เมตรเองแล้วระดับเพชฌฆาตที่เป็นนักแม่นปืนเนี่ยนะเขาไม่พลาดอยู่แล้วนะ
ปืนล็อกด้วยเพราะว่าคนเล็งปืนมาเล็งแล้วก็ล็อกปืนแล้วเพชฌฆาตตัวอีกที
ฮะ ครับ ครับ ครับ
พอยิงปืนไม่มีการสะบัดแล้วเข้าไปไหนอยู่แล้ว
ไม่มีการสะบัดอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน กระสุนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงเพงนะฮะ
ครับผม
เป็นไปได้ไหมพี่ยุทธว่ากิ่งแก้วเนี่ยเขาอาจจะมีหัวใจที่ไม่ได้อยู่ตรงตามที่เราคุยกันเออ
ครับผมว่าน่าจะเหมือนกับสุรศักดิ์เนี่ย
ครับครับครับ
สุรศักดิ์เนี่ยหัวใจกินขวามาแต่มันก็บอกหัวใจอยู่ข้างขวามันเป็นไปไม่ได้
ครับ ไม่มี
ไม่มีหรอกมนุษย์เราจะมีจะกินขวาหน่อย
ไม่มีนะฮะ ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกแบบ สุดไปนี่คือที่ตั้งของหัวใจ
ครับ
อยู่ตรงเนี้ยแต่ที่พอหัวใจเรื่อยมาเงี้ย
ฮะ ครับไม่โดนแล้ว
พอเข้าศูนย์กลางก็อาจจะโดนเฉียด
ฮะ ครับ
คืออาจจะโดนแต่ว่าแค่
ครับ
ผนังหัวใจอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่กลางหัวใจหัวใจไม่แตกอย่างเงี้ย
ครับคุณกิ่งแก้วนี่พี่ยุทธเป็นพี่เลี้ยงไหม
ผมยังไม่รับราชการ
อ๋อยังไม่เป็นนะอ๋อ
ปี22 นี่ผมยังเรียนอยู่
โหนี่นานแล้วนะ
ประหารเมื่อปี22
ยิงไปถึงกี่ชุดแล้วฮะที่
กิ่งแก้วทั้งหมดมัน25 นัด
25 นัดโอ้หลายชุด
ตอนนั้นยิงไปก็หลายนัดแล้วลุงปฐมเคอเพ่งเป็นคนยิง
ครับ
พอเอาขึ้นไปใหม่ก็ยิงก็ตายแต่ไอ้บีบคอเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
โอ้นี่เป็นไปไม่ได้เลยนี่ผมไม่เชื่อเออผมไม่เชื่อ
คุณหนุ่มก็รู้ใช่ไหมขั้นตอนกรรมการเนี่ยแต่ไม่หมดไปบีบคอไม่ได้และกฎหมายระบุไว้อยู่แล้วโทษประหารให้เอาไปประหารให้ตายซึ่งด้วยปืน
ครับครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าหยุดไหนๆก็ประหารเอามีดแทง
ฮะ
เจ้าที่ติดคุก
อืมครับ
ฆ่าคนตาย บีบคอให้ตายติดคุก
ติดคุก
ฆ่าคนตายโดยเจตนาคุณไม่เพชฌฆาตคุณไปบีบคอเขาตาย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ว่านักโทษประหารแล้วจะไปทำให้เขาตายในอีกวิธีอื่นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นบีบคอเนี่ยแต่อันเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่คุยกันไปนะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ครับ ครับผม
ใครจะไปกล้าทำนะบีบคอคนให้ตายแล้วเขากำลังจะขาดใจ
แต่ ก็หลายสื่อนะเขาเอาว่าอย่างเงี้ย
ฮะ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 
คงจะเคยเห็นอยู่
พี่ยุทธ ข่าวลือต่างๆอะไรที่เราได้ยินกันเนี่ยผู้คุมอันนี้ถามได้ไหมพี่เจ้าหน้าที่ในฐานะเราเป็นเจ้าหน้าที่นะ
ได้ครับ ครับผม
มีไหมแบบว่านักโทษมาพี่ ช่วยผมหน่อยเดี๋ยวผมคือมาติดสินบนพี่อ่ะมีไหม
มันเป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติ
เออ
ธรรมชาติ
มีไหมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรพี่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไร
ว่า สมัยก่อนนะถ้าสมัยก่อนมันเดี๋ยวนี้จะยากสมัยก่อนพี่ช่วยฝากจดหมายหน่อยแต่บางคนที่ญาติไม่เคยมาก็ลำบากแต่เขาติดต่อไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
จดหมายก็อาจจะช้าอะไรเงี้ย
ครับ
พี่รบกวนโทรหน่อยซึ่งจริงมันผิดแต่ก็มีที่ว่าเจ้าที่ทำงั้นจริงๆเขาก็หวังดีแต่จริงๆผิด
ครับ อืม จริงๆไม่ถูกต้องนะแต่ว่าบางคนก็เห็นใจกันเขาก็ช่วยกันนะฮะ
มันไม่ถูกต้อง ครับผม นี่เราตอบในแง่นะ
ครับ เรื่องเยอะๆกว่านั้นล่ะพี่ที่อันนี้คือเรื่องแค่ส่งจดหมายเล็กๆน้อยๆคือให้ช่วยในลักษณะยา
คือทุกอย่างเนี่ยถ้าเรื่องยาเนี่ยคือยาเสพติดกับเรือนจำเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ไม่ว่าประเทศไหน
อืม
ดูจากหนัง
ครับ
สร้างจากเรื่องจริงอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีเยอะแยะไปที่ทำผิดเอง
มันก็ มันต้องมีแกะดำนะก็ต้องมีบ้างนะอืม
ครับผม มีทีนี้จุดที่จะทำให้เจ้าที่ทำผิดได้เนี่ยหนึ่งหนี้สิน
ปัญหาหนี้สิน
เสร็จแล้วพอนั่งเครียดเครียดอ่ะพี่ผมมีของพี่ไปเอาเนี้ยไปให้คนเนี้ย
อืม
แค่นี้
อืม
ปรากฏว่าไปทำครั้งแรกได้เงิน
ครับ
ก็มีคนรู้จักผมที่เจ้าที่
ครับ
สารพัดเรือนจำที่ติดคุกติดตาราง
ครับ
ตายไปก็มี
อืม
ทำใจไม่ได้ไปตายคุกก็มีบางคนก็ติดคุกพ้นโทษแล้วก็มีแต่ไม่ทุกคน
ครับแน่นอนแน่นอนครับส่วนใหญ่เนี่ยดีแน่นอนแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางคนเนาะที่แบบว่าผิดพลาดไป
ใช่ไหม ครับผม แต่ยาเสพติดเข้าเรือนจำเนี่ยมันก็ไม่เจ้าที่ทางเดียวมันสารพัด
มาทางไหนพี่
ทางอากาศนี่ผมจับได้บ่อยมากเลย
โยนมา
โยนครับหนังติ๊กยิงก็มีนั่งเนี่ยทำไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ดู
ครับครับ
ตรงป้อมสี่
ครับ
ดูพอเสร็จควักเอายาไอเนี่ย
ครับ
พันใส่สายไฟเป็นลูกกลมแล้ว
ครับ ครับ
พอปุ๊บ จุ๊บแล้วก็ไป แล้วก็หลายครั้ง
อืม ครับ
แล้วบางมีครั้งยิงไปโดนหลังคาป้อมแล้วก็เด้งมา
ครับ
ผมก็ไปเก็บมาแล้วก็ส่ง
อืมครับคือถ้าพูดแบบคนไม่รู้เรื่องอะนะอย่างผมเนี่ยนะชาวบ้านเนี่ย เก่งนะเพราะมันต้องรู้ว่าการโยนเข้ามาในเรือนจำเนี่ยนะ
มันนับป้อม
ดูด้วยว่าอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนใครอยู่ตรงไหน
ข้างใน นักโทษเนี่ย
ครับ
มันจะรู้อยู่ตัวเองอยู่ตรงจุดป้อมไหน
อ๋อแล้วคนข้างนอกก็หาเอาว่าอ๋ออยู่ตรงไหนแล้วนัดเวลากันเหรอ
นี่มันโยนตีสามอย่างเช่นโยนตี 3:30เนี่ย
ครับ
โยนตี 3:30 เช้ามามันก็มาเดินหาตาม
ครับ
มันเอา
เออ
โทรศัพท์3เครื่องเนี่ย
ครับ
มันเอา
ครับ
ห่อสายไฟฟ้าแล้วก็เอาหญ้าพันพอโยนเข้าไปเนี่ยตรงจุดนั้นมีสนามหญ้าตรงจุดนี้มันบอกจุดนี้ตรงป้อมเนี้ย
ครับ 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 ครับ
โยนไปจะมีสนามหญ้าเพราะว่ามันจะพรางตาเช้าเดี๋ยวมันออกมา
ครับ ครับ ออกมาก็มาเก็บ
เก็บทีนี้ว่าหรือ
อืม ครับเข้าใจแล้ว
อาจจะมีเจ้าหน้าที่เวร หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ผมไม่สามารถได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าเราเอาตรงที่ว่ามันเอามาเก็บที่ผมไม่ดักจับอ่ะมันมาโยนตี
ครับ ครับ
3:30ผมเอารถไปจอดซุ่มอ่ะ
เออ
จนแบบว่าถ้าคืนนี้ไม่ไหวผมอดนอนมา3 คืนแล้วเพราะได้ข่าวว่ามันมาโยน
ครับ
คืนนี้อาจจะยอมแล้วปรากฏตี 3:30เฮ้ยเดินพลับใช่แล้วผมเข้าไปผมก็ชัก11ขึ้นมาเลย
ครับ
จอ ก็จับได้หมดแต่ว่าคนหนึ่งหนีแต่ผมเอา2
อืม
คนอยู่ก่อนผมก็วัดใจแล้วผมคนเดียวนะ
ครับเสี่ยงนะพี่ยุทธนั่นน่ะ
ก็ได้2 คนนี้ผมก็ใส่กุญแจมือ
เออ ครับ
ใส่กุญแจมือแล้วก็วิทยุเรียกไอ้หัวหน้ายามป้อมมาแล้วก็
ครับ
เขาก็ยื้อประสานตำรวจเข้ามาผมก็ตามไปเอาคนส่วนเพื่อน
ครับ
ทีมงานผมอีกคนเนี่ยอยู่ฝั่งเรือนจำอยู่เขาก็ส่องข้างบนเขาบอกว่ามันเข้าบ้านร้างเข้าบ้านร้างอ่ะพี่คอยดูไว้มันยังอยู่นะพอตำรวจสายสืบมาพอดีผมอยู่ตรงหน้าบ้านเสียงดังแก๊กแก๊กผมก็ไม่รู้แก๊กอะไรผมก็ใส่ก่อนตูมหนึ่ง
ครับ ฮะ
ใส่มุมสูงนะเป็นครู
ครับ
เขาก็ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเขาเข้าไปปรากฏไอ้เสียงแก๊กน่ะเสียงหิน หล่นแก๊กเราก็นึกว่าเสียงขึ้นลำ
อืม ครับ
ใส่ก่อนตูมหนึ่ง
อืมครับพี่ยุทธครับแล้วเรื่องราวของขาใหญ่อะไรต่างๆในคุกนะครับพี่มีเรื่องอะไรน่าสนใจไหมครับ
ก็ได้ทั้งสาม คืออย่างนี้คำว่าขาใหญ่อะบางคนเนี่ยเขามีพวกมีลูกสมุนมีอะไรความกว้างขวางอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว
ครับ
ลูกน้องที่ทำก่อคดีเนี่ยทยอยเข้าไปติดคุกยิงคนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
มาพอมาถึงคราวตัวเองโดนบ้างอาจจะโดนคดีจ้างวานหรือไม่รอดบ้างเข้าไปก็มีลูกน้องรออยู่แล้ว
ครับ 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 อืม
หรือ คนใหญ่คนโตที่ระดับนายพลนายพันในอะไรเนี่ย
ครับ
ตามเนื้อผ้าแล้วอ่ะพวกนี้จะดีนิ่ง
ครับ
แต่ว่าใหญ่กับเจ้าที่ไหมเขาก็ไม่ยุ่ง
ครับ
แต่เจ้าที่อย่างผมเนี่ย
ครับ
ผมจะไปใช้ระดับพลเอกพลโท
ครับ
หรือพันเอกเนี่ย
ครับ
เอ๊ะเอาขยะไปทิ้งเลยเราจะใช้ไหม
ครับ
เราก็ไม่ใช้อยู่แล้วก็เราก็ให้เกียรติซึ่งกันอดีตประวัติก็มี
ไม่หรอกก็คือแกก็ผู้ใหญ่กว่าเราด้วยนะหนึ่งเออ
บางคนก็เคยเป็นอดีตสสสวเนี่ยจะไปใช้อะไรเขา
ครับ ครับ
เราก็ต้องมองภาพนี้เขาไม่ต้องมาเบ่งกับเราหรอกเราก็รู้กับใจเอง
เออ ครับ ครับ
มันก็คนก็มองว่าเป็นขาใหญ่จริงๆเขาไม่ใหญ่เขาก็อยู่มา
ส่วนใหญ่ก็เป็นนักโทษชั้นดีเนาะเพราะว่าพี่ๆพวกนี้เข้าไปเนี่ยทำความผิดแต่เวลาเขาไปอยู่อย่างนั้นเขาก็ไม่จะไปเก๋ากับใคร
ก็ใช่ก็เสร็จแล้วเนี่ยปริญญาโทปริญญาเอกเขามีความรู้
อืม ครับ ครับ
งานบัญชีอะไรก็ช่วยได้ก็ให้เขามาช่วย
ครับ อืม
ก็บอกว่าให้ไปอยู่ห้องแอร์สบายแต่เขาก็ช่วยงานเขาไม่ไปนั่งเฉยๆ
ครับ ครับ
เขาไปช่วยงาน
อืมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะพูดเรื่องว่าถ้าเป็นคนรวยเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยจะสบายกว่าคนอื่นอันนี้คือยังไงพี่
มันก็ไม่เชิงนะครับ
ครับ
คืออย่างนี้
ฮะ
คนมีเงินเนี่ยเอาตั้งแต่เริ่มคดีเนี่ย
ครับครับ
เขามีเงินเขาก็เลยมีเงินประกันตัวถาม
ครับ ครับ
ศาลให้คนจนไหมประกันศาลก็ให้แต่คนจนไม่มีเงินที่จะประกัน
ครับ อืม
แต่มีคนบางคนรวยล้นฟ้าแต่เป็นคดีที่มีพฤติการหลบหนีหรือคดียาเสพติดจำนวนมากศาลก็ไม่ให้ประกันเหมือนกันคนจน บางคนก็ได้ประกันมีนายประกันบ้างหรือว่าศาล ปล่อยโดยที่ว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีเงินศาลก็ยังปล่อยชั่วคราวได้แต่พออยู่ข้างในเนี่ยคนรวยก็จะดีตรงที่ว่ามีความรู้เยอะคนดังๆ
โจร ครับ
เข้าไปอยู่ข้างในจะเห็นอยู่บางคนก็ไป ทำข่าวข้างในเป็นนักข่าวข้างในบางคนก็
ครับ
ไปช่วยเป็นผู้ช่วยโรงพยาบาลบางคนก็ ไปช่วยงานเสมียนงานต่างๆ
ครับ
เมื่อเขาไปอยู่ในจุดนั้นจุดที่มันก็ต้องทำงานสบายแน่นอนมันไม่ต้องไป นั่งพับถุง
ครับ
ต้อง นั่งเลื่อยไม้มันก็จะสบายในจุดนั้น
แล้วการนอนนะพี่
ก็นอนเหมือนกันทั่วไปเพราะมันไม่มีห้องแอร์อยู่แล้ว
พอเขาทำงานสบายในช่วงกลางวันเสร็จเขาก็ต้องกลับไปนอนห้องพักเขาเออเป็นปกติเนาะ
ครับผม ห้องก็นอนปกติครับ
อืม
ก็นอนรวมแต่ว่าแต่ละห้องมันก็
ครับ
ในกลุ่มเขาอยู่แล้วอะถ้าอันไหนมีไม่ถูกกันเราก็ไม่ให้อยู่อยู่แล้วก็
ครับ ก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นเพียงแต่ว่าด้วยความที่คนเหล่านี้มักจะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ
ครับ
ก็จะเอาไปใช้งานของเรือนจำ
ทั้งผู้ใหญ่ ตอนนี้ที่คนดังไปติดคุกออกมาเยอะแยะเขาก็เคยว่า
ครับ
เรื่องขอยงขายใหญ่พอเข้าไปเขาก็รู้แล้ว
ครับ ครับ
ว่าไม่ใช่ก็ผมก็ฟังผมก็ดูติดตามข่าวก็อยู่เขาก็มาอธิบายแล้วว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ฮะ ครับ ฮะ มาถึงคำถามนะฮะที่ท่านผู้ชมฝากถามมานะฮะมากมายเลยนะฮะพี่ยุทธ เยอะมาก
<laughs>
บางคำถามก็มาจากเพจพี่ยุทธ Just Aris ถามมาว่า อยากถามเรื่องผู้คุมสมัยก่อนค่ะพี่ยุทธเคยบอกว่าสมัยก่อนผู้คุมเด็ดขาดมากเคยได้ยินเรื่องไอ้ก้องที่เคยโดนตีจนไอเป็นเลือดอยากรู้เรื่องอื่นๆค่ะเพราะโลกหลังกำแพงสมัยก่อนสื่อไปไม่ถึงจริง
ก็อย่างผมบอกไงสมัยก่อนเนี่ยได้สัญญาจริงผมมาจากผมทำงานใหม่ก็ยังทันไอ้กอง
ๆครับ ครับ
ก็หนังยางเนี่ยพันกับหัวไม้เนี่ยพวกทำผิดหนักๆแทงกันอย่างเงี้ยเขาต้องลงโทษเด็ดขาดสมัยก่อน
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าเพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างใคร
ครับ
ทำบ้างเพราะสมัยก่อนนักเลงติดคุกไม่ใช่ว่าขี้ยาติดคุก
ครับ
สมัยก่อนผมมาทำงานบางขวางใหม่ๆอ่ะ 80% ดีกว่าเป็นนักปล้นนักฆ่ามือปืนซุ่มนู้นซุ่มนี้ดังๆทั้งนั้น
ครับ
เสือดังๆที่ผมรู้จักเยอะเลยพอทะเลาะวิวาทกันแล้ว แค่ลงโทษขึ้นขังแล้วไม่ทำอะไรเลย
ครับก็ก่อเหตุอีก
ก็เขาก็จะคิดว่ามึงทำได้กูก็ทำได้
อืม
แต่ถ้าโดนไปแล้ว
ครับ
หนักๆเนี่ยเขาใช้วิธีความเด็ดขาดงั้น
ครับ ครับ
ทำให้คนขยาดคุก
ครับ
แต่ถามว่าดีไหมถ้าตามด้านมนุษยธรรมไม่ดีแต่ถ้าด้านการดัดนิสัยอ่ะ
ครับ
มันก็ดี
สมมุติว่ามีนักโทษคนหนึ่งที่ก่อคดีโหดมากๆเลยพี่โหดแบบรุนแรงสมมุตินะ เข้าไปอยู่ในนั้นน่ะผู้คุมเนี่ยมีความลำเอียงไหมว่ากับไอ้นี่มันก่อคดีโหดมากเลยปฏิบัติกับเขาแบบแย่กว่าปฏิบัติกับคนอื่น
ผู้คุมก็อ่านหนังสือพิมพ์ดูโทรทัศน์
ครับ
ดูสื่อต่างๆก็เห็นไอ้คนเนี้ย
ครับ
ก่อคดีโหดแล้วเข้ามาเนี่ยเฮ้ยดูมาดูซิแต่ก็มีใครทำอะไรนะแต่ถามอยากจะทำไหม
ครับ อืม ครับ อืม
มึงฆ่าแม่เหรอ
อืม
มึงฆ่าพ่อเหรออย่างเงี้ย
อืม
พันสายทองกับเดชาสุวรรณสุขที่ว่า
ฮะ ฮะ
ทำกับลูกอะไรนั่นนะ
ครับครับ
ผมมาผม แต่มันก็ทำไม่ได้แต่พอนานไปจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนี่
ครับ
มันก็
อืม
ทำอะไรก็ไปปกติไปแต่พอวันที่ผมทำหน้าที่เนี่ยทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
ผมไม่มีอคติผมอยากให้เขาไปนิ่งๆทั้งๆที่ตอนแรกอะผมเคยคิด
อืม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 
อยากให้ทรมานไม่มีคิดความคิดมันไม่สั่งเลย
อืม
เราก็สงสารอีกเราอยากจะให้ไปเร็วๆ
ครับ ถามค่ะเคยมีเหตุการณ์แบบกำลังจะส่งนักโทษไปแดนประหารเสร็จแล้วก็มีฎีการะงับอภัยโทษก่อนประหารนักโทษคนนั้นมีไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะครับ เขาคิดมาดีแล้วเนาะก่อนที่จะประกาศนะฮะพี่ยุทธเคยประหารคนไหนที่รู้สึกว่าเขาไม่ผิดไหมครับนะฮะ
ครับผม ตอบยากผมบอกนะตรงที่เราคุยตอบยาก
ฮะ ไม่มีนะ ครับ
เพราะว่าเราไม่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ ก่อนที่จะ มีนักโทษที่แบบไม่กลัวเลยไหมพี่การประหารชีวิตเพราะหลายๆคนเนี่ยกลัวมีคนที่ไม่กลัวเลยไหม
มี เดินแบบพี่ไม่ต้องประคองเราคือจะพยายามเข้มแข็งแต่ไอตอนที่เดินเข้าก่อนถึงศาลาเย็นใจเนี่ย
ครับ
ตรงใกล้ๆป้อม11อ่ะมันจะมีป้ายเขียนว่าแดนประหารชีวิต
ครับ
ใจแข็งแค่ไหนก็เข่ายวบผมก็เข้าประคอง บอก พยายามทำใจแข็งนะแต่ขามันอ่อน
นั่นหมายความว่าไม่มีนะถ้าคำถามเนี้ยมีนักโทษที่ไม่รู้สึกกลัวขณะที่กำลังโดนประหารบ้างไหม ก็คือคนนี้องอาจที่สุดละ
องอาจคือ
คือเดินมาจนถึงขั้นสุดท้ายพอเห็นป้ายนั้น
ดูพิมพ์แล้วว่าเขาก็ไม่กลัวแต่คล้ายๆว่าพอเห็นปุ๊บมันคงจะเสียวใจอ่อนวบ้เองแล้วก็บอกปุ๊บเขาก็บอกพี่ผมเดินต่อไหว
โอ เอาละครับถามมานะฮะนี่คนนี้คุณชนาพงษ์นะฮะ
อุทัยครับอุทัยกาญจนะกะชื่ออุทัย
นักโทษคนนั้นคืออุทัยกาญจนะ
กาญจนะการเป็นมือปืนรับจ้าง
ครับครับครับก็เอาละครับเคยมีนักโทษตายก่อนรับโทษประหารไหมครับ
เยอะก็คือป่วยตายอันนั้นเป็นธรรมดาอยู่ครับคนทุกคนมีเจ็บมีป่วย
ครับมีนักโทษที่พี่ยุทธสะเทือนใจ
ตอบไปแล้ว
เลือดขึ้นฝ้าเพดาน
อ๋อ
เลือดขึ้นฝ้าเพดานคืออะไรพี่
ก็ที่เป็นโรคหัวใจแล้วผมให้กินยาเยอะๆแล้วพอยิงกระสุนปุ๊บเลือดพุ่งสาดขึ้นไปติดบนฝ้า
อ๋อประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะก็คือว่าเขากินยาเข้าไปเลือดก็เลยพุ่งแรง
ถามว่าไม่ มันตกใจเพราะไม่เคยเห็นเลือดที่ฉีดขึ้นบนฝ้าเพดานฉีดฟืดขึ้นไปเลย
พี่ยุทธครับอันนี้ถามเป็นความรู้นะสภาพ ร่างของนักโทษประหารที่โดนยิงอะพี่เขาว่ากันว่าพวกอาวุธสงครามระดับเนี้ยเวลายิงเข้าข้างหลังเนี่ยข้างหน้าเป็นรูเบลเลอร์เลยจริง
เป็นลูก9 มม ที่คนเราเนี่ย ผมมันกำลังแบบกำลัง
ครับ ตื่นเต้นสุดขีด
ตื่นเต้นสุดขีดเนี่ยก็นั่งอยู่เนี่ย
ฮะ ฮะ
จังหวะที่เสียงปืนดังยังมีสติก็ต้องสะดุ้ง
ครับ
แล้วก็พอโดนกระสุนก็ต้องสุดเพราะเหนียวไงตั้งที่
ครับ
ร่างสมมติว่าตรงนี้เป็นจุดยิงเนี่ย
ครับ
พอสะดุ้งปุ๊บกระตุกขึ้นกระสุนนัดที่สองอาจจะยิงลงต่ำมาหน่อยแล้วพอซุดมาก็
ครับ
คนนี้กระสุนจะไม่เข้าออกจุดเดียวจะออกผ่าอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อจะเป็นรอยทางยาวขึ้นนะส่วนใหญ่
ทางยาวจะเชียงหน่อยอะไรหน่อยเพราะว่าปืนแรงสะบัดของปืนมันก็ต้องมีบ้างกินใช่แต่ว่าก็อยู่ในแนวเดียวกัน
ครับ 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 ครับแต่ไม่ได้ออกมาเป็นรูกว้างใหญ่ไม่ใช่
ถ้ายิงแบบปืนกลอ่ะเคยมีเพชรคนหนึ่งที่ผมอยู่อ่ะ
ครับ ครับ
เขาตั้งผิดไปตั้งปืนกลพรวดเนี่ย
ครับ
ว่าแทบจะรูเดียวเลยเพราะปึ๊ดพอออกจุดเดียวมันก็จะ
อืม
แรงอัดเนี่ย
ครับครับ
ก็ แผลจะน่าเกลียดแค่นั้นเองอันนี้
ครับครับ
อย่างเงี้ยมันจะไม่ดูน่าเกลียด
ครับอืมความรู้สึกตอนประหารนักโทษครั้งแรกคนแรกเลยเป็นไงพี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะตอนที่พาเข้าหลักประหารคนแรก
ตอนนั้น ปี42 ปี42ผมเกิด08ตอนนั้น30กว่า
อืม ใหม่ๆเลยนะเราก็ใหม่
ครับผมเขาก็มา
นักโทษก็แน่นอนอ่ะไม่เคยเดินเข้าหลักประหารนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะพี่นะ
ใช่ครับ พอผ่านมาก็ครับผมเพราะว่าอย่างวัยรุ่นเราก็เคยบู๊เคยอะไรมาบ้างแต่ไม่เคยแบบเอาคนไป
ครับ
ขนาดนี้
ครับนะฮะเอาละครับท่านต่อมานะฮะ
ครับผม
หากวันไหนไม่มีประหารชีวิตนักโทษหน้าที่หลักของพี่ทำอะไร
คือ
ก็เป็นผู้คุมไง
ก็ ไม่คำว่าหากวันไหนไม่มีประหารคือว่าปกติก็ไม่มีประหารอยู่แล้ว
<laughs> ฮะ ครับ
9 ปี10 ปี7 ปีจะมีสักทีอย่างเงี้ยเพราะเจ้าหน้าที่ก็คือบางคนก็คุมนักโทษบางคนก็อาจจะไปอยู่ธุรการแล้วแต่หน้าที่ที่เขาอยู่ตรงจุดนั้นครับผม
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับในส่วนของพี่ยุทธก็เป็นผู้คุม
เป็นผู้คุมครับ
นะฮะเป็นผู้คุมนะครับ
แล้วก็อยู่ปฏิบัติการพิเศษ
ไปตามสืบจับนักโทษหนีบ้างอะไรบ้าง
ไปส่งไป ค้นไปรื้อไปอะไรอย่างเงี้ยไปโอ้สนุก
<laughs> พี่ยุทธแล้วไปค้นไปรื้อนี่นักโทษเขาซ่อนอะไรได้เพราะห้องขังมันอยู่กันหลายคนน่ะ
มันก็เจอนะผมก็เจออย่างยาเสพติดหรือไอ้สมัยที่โทรศัพท์มัน
เออ
เฟื่องฟูว่าโยนเข้าสารพัดบิน
ครับ
หล่นรอบเนี่ยก็เจอมันก็พยายาม
ครับ
พวกเขานะ
ครับ
ก็สารพัดพยายามอ่ะ
ครับ
ขูดปูนแล้วเอา ทำปูนหลอกบ้างเอากระเบื้องตอนปูกระเบื้องปูให้ต้องรื้อออก
ฮะ
ไปแซะกระเบื้องซ่อน
เออ
สารพัดเขาอะครับ
ซ่อนยาซ่อนอะไรว่าไปใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
อยากรู้เรื่องไพฑูรย์พันเชื้องามใครพี่
อันนี้เท่าที่รู้ประวัติคือว่าเคยอาจจะเคยเป็นนักโทษนั่นแหละแต่ที่ว่าจะเก่งกาจเป็นอัยกรมือหนึ่งอะไม่ใช่แล้วก็ไอ้เรื่องที่เขาเล่า
ครับ อืม
แหกคุกบางขวาง 4-5 ครั้งอะไรเนี่ย ไม่มีประวัติเลยเป็นเรื่องเล่าหลังจากที่พ้นโทษมาเขาเขียนหนังสือให้บางกอกนิตยสาร
อ๋อแกออกมาเสร็จแล้วแกไปเขียนเรื่องราวในคุก
แล้วก็แต่ง หนังเรื่องที่เล่ามีมีดหมอพกอยู่ในคุกแล้วแทงคนตาย
อืม
ไอ้คนหนังเหนียวให้นี่เป็นคนแทงให้ผู้คุมให้แทงจะเป็นไปได้เลย
ครับ ครับ ครับอืม
มันแต่ละเรื่องมันค้านความจริง
ครับ
จะว่าเขาไม่ได้เขาเขียนหากินในทางหนังสือถ้าผมเขียนเช้าขึ้นมาลงจากตึกอาบน้ำล้างหน้ากินข้าวเข้ากองงาน
ครับ ครับ
อาบน้ำกินข้าวเที่ยงเย็นบ่ายอาบน้ำขึ้นตึกวนเวียนอยู่แค่นี้มันไม่มีคน
ครับ ครับ ใครจะดู
อ่านหนังสือเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใส่อภินิหารแหกคุกแหกตารางแหก
ฮะ ครับก็ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วการเขียนหนังสือการเขียนนิยายมันก็แน่นอนเพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับมันอาจจะต้องมีเรื่องราวที่น่าสนุกน่าสนใจเพิ่มเข้าไปมีตัวละครเพิ่มขึ้นมามีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่อาจจะไม่จริงบ้างนะอันนี้เราก็เข้าใจเพราะว่า
ครับผม พอนานไปเนี่ยคนก็ไปคิดว่าจริงก็เหมือนสุดของพี่เปียกสุริยันเนี่ยเขาก็ใส่อรรถรสได้ดีแต่พวกในพศ2499ก็บอกว่าเรื่องจริงไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
ตัวแกเองก็บอกว่าไม่ใช่แกเขียนหนังสือขายเขาบอกที่ผมเขียนเนี่ยมีจริงไม่ถึง
ครับ
10% แต่ที่เหลือที่ผมต้องใส่เพราะผมเขียนหนังสือแต่หลายคนไปเชื่อ
อืม ครับครับ
หลายคนไปเชื่อว่าจริงทั้งที่เขาบอกว่าไม่จริง
ครับ เอาละครับนี่คือความจริงจากปากพี่ยุทธนะฮะ เอาละนักโทษประหารนะครับอยากรู้ว่านักโทษประหารคนไหนยิงไม่เข้าไหมฉีดยาไม่เข้าไหมมีไหมครับ
ประวัติของบางขวางอ่ะไม่มีใครที่ยิงไม่เข้าแต่มีที่ปืนยิงไม่ออกอ่ะหลายราย
ครับ โอ้โห
แต่ที่มีหลักฐานชัดเจนเลยนะที่ผมค้นคว้าได้จากหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะเป็นหนังสือพิมพ์เก่าท
ครับ ครับ
ี่เก็บไว้เขียนว่านักโทษประหารใช้อาคมสู้ปืน
โอ้โห
อย่างนั้นเลยแล้วก็เนื้อข่าวก็คือวันนั้นประหาร3คน
ฮะ
หนึ่งในนั้นเป็นโจรสลัดคนนี้ก่อนจะเข้าหลักขออนุญาตเคี้ยวหมาก
ครับ
พอเคี้ยวหมากก็ไปถึงที่หลักประหารเนี่ยพอไปฆาตเหยี่ยวไกลเสียงแชะ
ครับ
ไม่ออกก็แก้ไขปืนลูกอาจจะด้าน
ครับ
ก็ชากออกยิงใหม่แชะ ปืนอาจจะไม่ดีเปลี่ยนกระบอก
ครับ
ก็แชะ
ครับ
พี่เลี้ยงคนหนึ่งนึกได้ว่าสมัยก่อนที่พระจะเคี้ยวหมากแล้วให้
ครับ ครับ
ปั้นเป็นจานหมากให้ญาติโยมเอาไปห้อยแขวนคอเขาเรียกว่าวิชาเคี้ยวหมาก
ครับ ครับ
เขานึกได้เขาเลยไป บอกให้นักโทษคนนี้คายหมากซะก็พอคายออกแล้วก็ยิงก็ ทะลุ
เคี้ยวหมากแล้วก็บริกรรมคาถาอะไรต่างๆนะมันก็ทำให้เหนียวอะว่างั้น
ครับ ตอนที่ก่อนที่จะคายหมากก็หัวเราะคือ
ครับ
ว่าคือจะคิดว่าเจ้าที่จับตายได้แล้วก็คายก็ยอมคายนะครับ
ครับอันนี้ประมาณปีอะไรพี่นานเนาะ
98มั้ง
24 อะไรนู่นเลยนะฮะแล้ว
24 98 ครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็อีกครั้งหนึ่งประหารที่ปราจีนบุรีประหาร3คนเหมือนกันคดี มีการข้ามแดนของเขมรแดงมาฆ่าคนไทย
ครับ ครับ
3คนนี้ มีส่วนรู้เห็นนำเข้ามาแล้วก็ค้าอาวุธกับเขมรก็เลยใช้มาตรา21ประหาร
ครับ ครับ
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นพอเข้าหลักประหารยิงแชะเหมือนกัน
ครับ
ทั้งสองแชะก็เลยเปลี่ยนปืนก็ยิงแชะอีก พอยิงแชะ ก็เลยสงสัยไปค้นตัว ปรากฏว่าใต้รักแร้ซ้ายเนี่ยเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอีก
อ
เหรียญหลวงพ่อืแดงวัดเขาไว้อีก
ม
ก็เลยถอดจากคืนญาติพอถอดมาก็ ปืนกระบอกเดิมอ่ะ
ครับ
ก็พวดถามว่าเรื่องพวกนี้ไหมผมเชื่อมีนั้นผมไม่ห้อยพระ
อืม ครับ
ผมไม่สัก
ครับ
ผมก็สักมีผมเห็นมีคำถามอยู่ว่าอยากรู้ว่าผมสักไหมผมสัก
ครับ ครับสักนะสักอะไรพี่
ผมสัก วัดบางพระมี9ยอดแล้วก็เสือ
ก็เป็นทางคงกระพันเนาะ
ก็ครับ
ครับผม
สายคงกระพันไม่ตาย
แล้วห้อยพระอะไรพี่ยุทธห้อยพระอะไรไหนดูนิดนึงถ้างั้น
ตอนนี้หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอันนี้ใช่ไหม้
โอ ของใหญ่เลยของดังเลยหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว
ครับผม
ได้เห็นแล้วนะฮะในคอพี่ยุทธนะฮะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วต่อมาครับเคยเห็นผีนักโทษไหมครับ
ไม่มีแน่นอนครับ เรื่องผีเนี่ยพอมีปัญหานะข้างนอกเอาไปล่ำลือกันเฉยๆมีแต่ข่าวลือแต่เจ้าที่
อืม อืม
ของบางขวางก็ไม่เคยมีใครเจอโดยเฉพาะผีกิ่งแก้วเนี่ย
ครับ ครับ
บางรายการไปโอ้โหไปถึงกับว่าเห็นผีชะโงกหน้าออกมาจากประตูผีบางรายการก็บอกว่าเจ้าที่ตกขอไม่เคยมีไม่เคยมีที่เจ้าที่คนไหนที่จะ
ครับ ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเอาอย่างนี้กันผมเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งประหารชีวิต3รายเสร็จศพก็ นอนคว่ำหน้าอยู่ในห้องประหารแล้วก็ล็อกกุญแจไว้ผมเข้าเวรเที่ยงคืนถึงตีสี่
ครับ ครับ
ป้อม 11ป้อม11ก็จะอยู่ตรงหน้าห้องประหารทางซ้ายมือ
ครับ ครับ
ที่คุณหนุ่มเคยไปถ่ายทำก็คือโกดังเก็บศพ
ครับ ครับ
ในโกดังเก็บศพที่ผมพาไปประหารยังไม่มีญาติมาเอาอีก2ศพทางฝั่งนี้
ครับ ครับ
คือโรงพยาบาลของภายในสถานพยาบาล
ครับ
เดิมตรงนั้นเป็นที่สำหรับล้างศพแล้วก็เก็บศพพวกป่วยตาย
ครับ
ทั้ง3จุดเนี่ย มีแต่คนตายเต็มไปหมด แล้วคืนวันที่ผมประหารเนี่ยผมไปโดนเวรป้อมนั้นพอดีแล้วไอ้ป้อม11ก็ตุ๊กแกเยอะเกินตักแก
ครับ
ตักแก
<laughs>
ตักแกตักแกแต่ความก็ไม่เจออะไร
ก็ไม่เจออะไร เออแล้วกลัวไหมพี่เอาจริง
ไม่นะมันจะถามว่ามันเสียวไหมก็เสียวอ่ะ
ๆคนเดียวนะ
ถ้าเจอ ก็คนเดียวอยู่แล้ว
คนเดียวอยู่แล้วนะฮะ
แต่ก็ไม่มี
ไม่มีนะฮะผีนะฮะย้ำว่าไม่มีเรื่องวิญญาณนะ
ถามว่าผมเชื่อไหมผมเชื่อแต่ว่า
ครับ
เขาก็ไปส่วนภพของเขาแล้ว
ครับ ต่อมาครับขอถามพี่ยุทธนะครับว่าเวลายิงเป้าประหารชีวิตแล้วเนี่ย มีลมพัดผ่านออกจากร่างคนตายบริเวณห้องประหารจริงหรือเปล่าครับ
ผมเห็นคำถามนี้ผมอ่านอยู่
<laughs> มันมีลมอะไรอ่ะ
ไม่มีครับเพราะว่าแต่ข้างในเนี่ยเขาเปิดพัดลม
ฮะ
ให้ระบายอยู่แล้วเปิดพัดลมให้ระบายอยู่แล้ว
อ๋อครับ
แล้วก็ในห้องประหารเนี่ยก็จะมีหน้าต่างข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง
ครับครับ
ผมยังไม่เคยเจอลมอะไรนะ
ครับ
ยังไม่เคยเจอลมอะไร
ครับก็คือว่าในความหมายของคุณ
ว่าคล้ายๆลมวิญญาณใช่ไหม
คุณบำรุงโกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณออกจากร่างแล้วก็ทำให้เกิดลมมีอะไรเคลื่อนไหว
ไม่ เคยเจอครับไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอนะวิญญาณไม่เคยเจอ
แต่ผมเชื่อว่ามีจริงเพียงแต่เราไม่เจออะไรผมไม่เจอ
นะครับ เพื่อนๆนะพี่ผู้คุมหรือว่าเจ้าหน้าที่คนอื่น
ก็ไม่มีใครเขาพูดถึงอะไร
ไม่ค่อยมีใครพูดถึงวิญญาณนะ
แล้วลมพัดเนี่ยหน้าต่างบางทีมันก็มีเปิดปิดได้ธรรมชาติอยู่ที่เราจะคิดไปในแง่ของสิ่งลี้ลับเปล่าถ้าไม่คิดก็คือถ้าคิดแบบธรรมชาติก็คือลมพัด
ครับ เอาครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ยุทธ บางขวางมากๆเลยพี่ยุทธโปรโมทช่อง YouTube ของพี่หน่อย
ครับ YouTube ผมก็มีอยู่2ช่องนะครับ
ครับ
YouTube ช่องยุทธ บางขวาง1กับ YouTube ช่องยุทธ บางขวาง2 เพจ
ทำไมต้องมี2ช่องพี่
ผมก็ลงไว้สำรองเพราะตอนนี้ถ้าช่องผมโดนแฮ็กหรือช่องดับผมก็มีช่องสำรองแต่ก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละช่องไหนดับอีกช่องนึงก็เดินได้ตลอด
ครับ ครับ อ๋อ ช่อง ก็คือว่าติดตามได้ทั้ง2ช่องนะฮะยุทธบางขวาง1และยุทธ
ครับผม
บางขวาง 2แล้วก็เพจยุทธ
แล้วก็เพจยุทธ บางขวาง
บางขวางทาง Facebook
เรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม
ครับ
การแหกคุกการประหารชีวิตและพวกคดีที่น่าสนใจในอดีต
ครับ
ที่เป็นเรื่องจริงมีหลักฐานยืนยันได้
อ้าวล่ะครับก็ติดตามเรื่องราวของพี่ยุทธอยู่นะครับก็คุยกันบ่อยๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่ยุทธมากเลยนะครับให้เกียรติกับหนุ่มคงกระพัน official นะฮะ
และทมหอมดีหรือตีใหญ่2ตอนที่เขาหนีเนี่ยมันปีนขึ้นไปพอถึงเจอลวดหนามลวดปี้ลวดหีบเพลงอ่ะมาผ้าเนี่ยพลาดแล้วไต่ถ้าลงมาเจ้าที่ไม่หลับเจ้าที่คนนั้นคงจะเรียบร้อยเพราะว่าเขาไม่ปล่อยแน่
คนต่อไปฮะที่แหกคุกบางขวางได้
เฉลิม
เฉลิม
อันนี้มันไปแบบขำๆนะครับ
มีสักเคสไหมพี่ที่รุนแรง
เจ้าที่ตายคนเจ็บ2ผู้ขังตาย2หนีได้3มีคนเดียวที่หนีไปรอดได้ทุกวันนี้ก็คือเฉลิมกับตันแดง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ